มาแล้วมาแล้วสวัสดีครับสวัสดียามเช้า สวัสดี สวัสดีทุกผู้ทุกคนครับมื้อนี้มันไม่มีหยังครับบรรยากาศ เดี๋ยวเช้าๆเวลารอ เวลาออกแปดโมงเนาะครับเนาะ พอกับทีมงานนี่คือ นี่คือเจ้าสัวได้นี่เจ้าสัวเจ้าสัว เจ้าสัว อันนี้คืออันนี้คือเงาะอันนี้คือเงาะเขาว่าเงาะปลาเขาว่า พอแล้วลุยไปเบิ่งน้ำกันครับ โอ้ใจดีแท้ ดิโพสองขวดไม่พอเว้ยอีกอีกสิบบาท
ใจดีจังไหนเดี๋ยวเขามาส่งงานให้
อีกสิบบาทนะเว้ย
สองใบมันหลายใบโพด
มันกินอะไรวะ ไหนไหนมันกินอะไรอ่ะ กินอะไร
ว่ามีคนมาตามทวงว่ะพี่
แล้วใครใครตามทวง
มันมันก็ต้องให้มันดอกมันมีประโยชน์ตรงนั้น
นี่คือทีมงาน อันนี้คือเจ้าสัว โอ้ ทีมงานยังมาบ่ครบอยู่สายหลอนยังมามาอยู่
มันชอบหลุด save เกียร์
เอาแล้ว หรือยังก็ทำเป็นเนาะ
อ่าไม่ธรรมดานี่เอามาดูนี่นี่นี่บูทหลุดนี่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 เห็นไหม
อะไร
เนี่ยบูทตัวนี้หลุดบูท
บูท
safe เกียร์หลุดเนี่ย
อ้าวมือบังมันจะเห็นเหรอ
เนี่ยเนี่ย เนี่ยเห็นไหมเปิดไฟอ่ะ
นี่แหละคือโตโยต้า
อืม
เป็นอย่างนี้แหละ
อืม
ขอให้แบงก์ก็เป็น
ไอ้แบงค์หลุดตัวนี้แบงค์หลุดนี่เลยแต่นี่หลุด safe เกียร์นี่ตัวนี้ นี่เห็นไหมเห็นไหมเนี่ยเอาเนี่ย แต่ตัวนี้มันหลุดจากนี่
เออมีไฟไม่ส่องตั้งนานครับ
เนี่ย
ทำไมเป็นคนอย่างนี้เนี่ย
เออมันมันหลุดได้ไงมันมันน็อตมันหลุดหรือยังไง
มันมันเป็นบูพลาสติกครับ
บูทมันเสื่อม
ไม่ต้องไปเปลี่ยน
บูทมันแตก
ไม่เปลี่ยนก็ได้ใช้ อ่าหาลวดล็อกอะ
เกียร์เข้าไม่ได้ นี่ไงช่างมาแล้ว
จะมาถ่ายอะไรไม่ไปไป
ช่างช่างขี้เกลือมาแล้ว
เอ้ safe safe หลุด เนี่ยบูทข้างเนี่ย พลาสติกมันหลุดเนี่ย
อ๋อพลาสติกหลุดอ่ะ
เออ เออทำไรทำยังไงเอาเอาว่ามาช่างว่ามา ยากอะไรแต่ป้อมมีถุงยางอยู่เอาถุงยางมามัดไว้
ไม่ได้แล้วมันเกะกะอย่างเงี้ย
นั่นแน่
พี่ป้อมตัวนี้มันมีพลาสติกไหม ตัวข้างตัว safe เนี่ย
น่ะแตกแล้วไง
อืมเออนี่ไง
แล้วแต่ป้อมมีถุงยางอยู่ นี่คือผลงาน บูทมันแตก
ยาง
ยางยางยางบูทมันแตก
เอ้ยต้องต้องดึงตัวนี้ออกมาถึงจะทำได้
ชุดเนี้ย เย็นๆเนี่ยต้องดึงทีละ ล็อก ต้องดึงนี่ก่อน
อ๋อ
อ๋ออ๋อนี่คือไม่รู้นะอ๋อนี่
อ๋อได้ดึงพยางสลัดพยางทิ้งไว้หมดเนี่ย สลัดพื้นนะจิ๊บไอ ตัวไอเนี่ย เกือกเกือกม้ามันหลุด
ร่วงแม่ง
ไม่ยากอะไรก็ไปเอาอยู่ที่ตำรวจดิเกือก
เออ
เกือกม้ามันเสียบเนี่ย
ม้า เกือกม้าไปเอาที่ตำรวจไง
เอาลวดนะก็ต้องเอาลวดผูละป่า
เออเอาลวดมา
ตัวใหญ่ด้วย
ไปเอาลวดมาให้เขาดิ
อ่าสี่พันห้าแล้วกันกันเอง
อันไหน โอ้โหดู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 โหดร้ายน่าดูเลยสี่พันห้า
โอ้โหตายห่าแล้วโอ้โห
โอ้โห พูดอย่างนี้ พูดอย่างนี้เสียบอยบอก
ไป ขายทำเอาไปไหนจะไปไหนเอาล้นร้านหมดเลยเอา
เฮ้ย แกนี่ สุดยอดจริงๆเลย เนี่ยเดี๋ยวถ่ายคลิปไว้เป็นหลักฐานเผื่ออำนาจถอดแล้วมันหักใส่ไม่ได้
แต่ที่ผมหลุดหลุดตรงเนี้ย
โทษนะพี่ออนะ
เออ ไปหาถึงไหนเว้ย
แก้ไขเฉพาะหน้า ใช้ไปก่อน นู่นแหละ
โชโคตร
นึกนึกไม่นึกได้เมื่อไหร่นู่นแหละครับปีหน้าค่อยเปลี่ยน
หลุดตรงไฟแดงอ่ะ
เอาเลย
ไฟแดง
ใส่ใส่เกียร์แรงไปเปล่า ใช่ว่า
เนี่ยบูพลาสติกมันแตกแล้ว
ผมว่าโมโหให้ขายนิ่งใส่
บ้าป้อมไปไหนวะน่ะ
ไปหาแหวนนี่แปะ
อ๋อเออเว้ยไม่ต้อง จริงๆไม่ต้องถอดคอนโซลก็ได้เนี่ยเอาแหวนเข้าไปแล้วก็เอาลวดล็อก
อืมเขากลัวเขาไม่มี มือมันใหญ่เข้าไม่ได้
ไม่ได้อยู่ พี่ป้อม ลวดอยู่นี่ไงเซ็นแค่นี้ก็พอแล้ว ไม่จะให้ใช้ใช้เขาใช้ชั่วโคตรเลยใช่ไหม
อยู่ได้แล้วเนี่ย
จะต้องถอดทำไมว่าคอนโซลเนี่ย
มันล้วงได้ก็ได้แต่ล้วงไม่ได้มันต้องดึงลงมา
เออ เออไม่รู้เรื่องเลย
แหวนเข้าได้ที่ไหนแล้วแหวนเข้าไม่ได้
เอานี่
รูมันเล็ก
เอาลงไปให้ช่างเขาทำ
ไม่ไม่
เออ
มีมือเลยนะมีค่าเท่ากันเนี่ย
เออ แน่เมื่อกี้บอกห้าพันไอ้สี่พันห้า
โอ้นี้คนหลวมเลยอะ
ไม่ได้ต่อรองด้วย
เอางั้นเดี๋ยวไปดูใหม่
หลวมโกกเลย
เอามาใหม่
เออ
มันไม่มีแหวนมันค้ำไม่ได้
ก็ ก็มัดให้เขาไปก่อน
ไม่ยอมให้ต่อรองเลยคิดดูดิ
อ่ะ เอานี่
อันนี้ก็พอแล้วอันนี้มันมัดอันนี้มัดยาก
อันนี้มันแข็งมันมันจะได้เดี๋ยวมันรู้ เดี๋ยวแหวนลองก่อนต้องแหวนลองไม่ลองเดี๋ยวจะไม่ขัด
เดินอีกแล้วไปอีกแล้ว นั่นผมถ่ายไว้เป็นหลักฐานแล้วครับไม่ต้องกลัวถ้าหักเมื่อไหร่ก็เรียบร้อยอ่ะ
ไงหักแล้ว
อ่านี่หักไปแล้วหนึ่งชิ้น
เฮ้ยไขควงดันเกียร์ ก่อน
โอ้ยไขควงเขานะ ตัวใหญ่เยอะเกิน
แกะจิ๊บเฉย
เนี่ยผมว่าแล้วไม่เคยล้างรถอย่างนี้แหละเป็นอย่างนี้แหละ
นี่เอายัดไว้มันดังเลย
โอ้
ได้ไหม ไหวมันดังเลยอ่ะ
นี่ นี่ออกแล้ว เรื่องลื้อนี่ขอให้บอก
เรื่องประกอบต้องประกอบเอง
เนี่ยตัวเนี้ยชัดเลย
อ่า
ไม่ต้องไอ้นี่เลยชัดแจ๋ว
เรื่องลื้อขอให้บอก
แล้วยังไม่ต้องใส่ไว้อะไรนะเดี๋ยวให้มันใส่เอง เพราะเดี๋ยวต้องไว้ทำอยู่แล้วนะ
ใช่ใช้ให้ขับออกไปได้ก่อน
อ่า
รื้อมันต้องค่อยๆรื้อแต่ป้อมจะไม่รื้อชุดนี้ไม่เกี่ยวกันเลยเอ้ย
เอาแล้วไม่เอาออกอ่ะ ไม่เอาออกอ่ะเอาขาออกไปก่อนที่
เนี่ยได้แล้วทำนี่แค่นี้ได้แล้วเอา
เอาขาออกไปก่อนที่เดี๋ยวพี่ออดเขาใส่เกียร์ไม่ได้ เขาก็ยังไม่ให้ประกอบ
มันจะดึงออกได้ไหม
นะฮะ
ไอ้ ตัวเนี่ยอันนั้น
ได้
ตัวเนี้ย
เออ
ที่ต้องถอดชุดทีละชุดก่อนนะเริ่มจากชุดนี้ชุดล่าง
ไม่ต้องเอา
แม่ อ๋อกลัวช่างเขาไม่มีงานทำว่างั้นเถอะ ให้เขาลื้อมั่ง
มันเป็นบูทพลาสติกเนี่ยวะแต่ตัวเนี้ยของผมไม่เคยแตกหรอกสายเซฟอะแต่ส่วนมากเนี่ยชอบหลุด โอ้ลวดผูกก็พอแล้ว
โอ้ยมันทำมานะ
เดี๋ยวเขาก็ไปทำแล้ว
คือมันหลุดอย่างเงี้ยคือเข้าได้เกียร์ต้องรื้อ
โตต้าง่ายอยู่เอา
มืดตึ๊บ
เปิดกล้อง
มองไม่เห็นเลยว่ะ
เปิดไฟฉายอ่ะ
ไม่เปิดหรอก เห็นแล้ว ใครไม่เห็นก็เรื่องของเขาแล้ว
เนี่ยหลุดเอาลวดนี่ลวด รอดตายได้ตอนนี้ติดอยู่บนเขาเอเวอเรสต์อยู่
เอาเลือดลวดนี่ลากรถได้นะลวดเส้นเนี้ย
ได้
ลากรถได้ทั้งคันเลยนะ แต่ไม่รู้รถจะไปหรือเปล่า
พูดไปเรื่อย
อ้าว <laughs> รอช่างอยู่เนี่ย
เกินไปแหวกให้รูใหญ่แล้ว
ใช้น็อตตัวเล็กเหรอ
ไม่แหวนเบอร์สิบสี่ครับมันถ้ามันแหวน
ไปคิดราคาสี่พันห้าไม่ใช่เหรอเมื่อกี้
เฮ้ยพี่ป้อมเนี่ยรูเนี่ย เนี่ย
นี่ไงนี่
เร็ว
ทำไมต้องเอาแหวนใส่ด้วยอ่ะ
สงสารไปไม่ได้
ไม่ไม่เอาใส่ครับเดี๋ยวมันเวลามันเดี๋ยวมันเข้าเกียร์ไม่ได้
นั่นเหรอ
เดี๋ยวเขา
จะไปทำกระทรวงก็แตกนะ
หนาไป
ทำรถเขาเลอะนะ
ชิบหายหนา
ห้ามทำรถเขาเลอะนะ
เออพวงลงพวงมาลัยเขาดำเงานะ
มืออย่าสั่นมือ
หนา
มันหนา ตัวบางไม่มีไง ทำเป็นโยกทำเป็นโยก
ชั่วคราว อย่าไปแตะ
เขาจะช่วยก็ไม่ได้เนาะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
โอนตังเลยวะเนี่ย
ฮะ
จะติดก่อนเหรอ
ติดก่อน
เสียบอยสี่พันห้านะเสียบอยนะ เอาลวดมัดได้สี่พันห้านะ
โถ่เนี่ย
อ้าวทำไมมันใช้พลาสติกมันไม่ใช้อย่างอื่นไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้
ติดให้ตัวได้
มันให้ตัว
เอ้ยอันนี้มันมีขายมันเป็นบูธอะไรบูธ
บูทมันเป็นบูทไอ้ไอ้บูทแข็งๆอ่ะ
มีขายไหมเนี่ย
มี
แต่ที่นี่มันยังไม่เคยแตกไง มันแตกแต่มันหลุดแต่ตัวกลาง
ไปทิ่มเบาะเขาขาดนะ
ที่ล็อกเนี่ย
เออ
ค่อยผูไม่มีใครก็รีบหรอกเนี่ยจะแปดโมงแล้วเนี่ยอีกห้านาที
เออใจเย็นเย็นใจเย็นเย็นใจเย็นเย็น
อะไร
ใจเย็นเย็น
ห้านาทีแปดโมง
ใครบอกให้เรามาสาย
โอ้ยรถติด
เอา
เร็วๆเขาต้องรับแขกอีก
ผูแค่นั้นเลยเหรอ
เดี๋ยวสิ
โอ้
แล้วอะไรที่มันหลุดหายไป
ย
บูทพลาสติกมันแตกต้อง
พลาสติก
อ๋อมันแตกใช่ไหม
ต้อง ครับเดี๋ยวต้องถอดตัวนี้ออกมา มันถึงจะทำง่าย เราไปหาครีม
เดี๋ยวจะรับแขกแล้วแขกจะขึ้นรถแล้ว
ครีมเขาก็ไม่มี
เร็ว เร็วสิ
ครีมปากจิ้งจกอ่ะ
โอ้โห ก็มีไงรถกระต่ายไม่มีไง
ไม่มีของพี่ตาก็เนี่ยไปเอามาครีมเข้ามาเนี่ยเราเอาครีมเนี่ยมา
เอาครีมเออใช้ไปเถอะครีมอะไรอะให้มันมีเถอะ
มันจะหมุนไงหมุนไม่ได้
บอกให้ใช้ลวดพี่หนุ่มพัดสองทบเอา
เอา
ไม่ได้มันอันนี้มันแข็งกว่า
ทำไมไม่มีวะครีมปากจิ้งจกมันเป็นยังไงปากจิ้งจก
มันนิ่ม
ฮะ
ปลาไอ้เคไอ้เคออะไรก็ได้หมดเนี่ย
เอาเหรอ
อืม
พี่หนุ่มจัดการแล้วงั้น
เอาเอาเอาอ่ะเดี๋ยวเอามาให้
เอาเอา
พี่ออดมีอยู่ของพี่ออดก็มี รู้เขาบอกว่าเสร็จแล้ว
กุญแจอยู่นู้น
ไอเราก็รีบไปหา ไอ้นี่มา
อยู่แล้วอยู่แล้วไม่ต้อง
อะไรอยู่แล้ว ดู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 
โอเค ไม่คิดตังค์หรอกเอาไปฟรี
อันแน่
เขาบอกถ้าแก่เขาแล้วบอกว่า
สี่พันห้า เอาไม่ลองติดเครื่องเข้าเกียร์ดูล่ะ
ก็น่า
หรืออย่างเงี้ยติดเขาเนี่ยขับรถไม่ได้เนี่ย ไม่ได้เนี่ยช่างต้องประกอบให้เหมือนเดิม ทำงานไม่จบเนี่ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
อ่ะอันนี้เอาไปให้เขาดู
ไม่ต้องดูหรอก ไปร้านเขาเขาก็ทำให้แล้ว
เขาก็รู้นะเขาก็ดูอะไร
โธ่
เป็นยางมันเป็นยางแบบเนี้ยแล้วมันมี
ว่า
เขาจะเอาสเตนเลสใส่ให้ก็ไม่เป็นไรหรอก
ตรงไม่ได้ที่นี่
เป็นอันเสร็จพิธีลวดมัดเรียบร้อย ไปถึงโน่นเลยยันเชียงใหม่เชียงราย
โอ้โหหายเลยอะป้อมเนี่ย
ไปไปถึงยันปัตตานีเลย
นั่นแหละ
ถ้ามีน้ำมัน
เข้าไหม
เข้าเลย
โอเคครับ
เดี๋ยวผมไปเก็บเครื่องมือเขาก่อนเนี่ยก็จะด่าแล้วนะ
ใครใครจะด่า
โอเคครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณหลายๆครับที่ติดตามชม ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเด้อ สำหรับคลิปนี้กันสวัสดีครับ